พี่น้องครับอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับพี่น้องเนาะ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเนาะสายบุญกำลังหลั่งไหลมาพี่น้องครับกำลังหลั่งไหลมาผู้ใดพอท่านได้เตรียมแผ่นทองออกมาให้จะได้เตรียมแผ่นทองแล้วเอาซื้อเฮาไปไว้คนละในเจดีย์ในสวยงามแผ่นซีดีบ่ได้เอามาให้บ่ได้มาขายได้เอามา
เดี๋ยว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 อย่าจับอย่าจับ นี่
ไม่อันจ่ายมาแจกจ่ายพี่น้องครับ อ่าอ้าวสายบุญกำลังหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ นางสาว รักสุดาโพชราชห้าสิบบาทต่อยอดกฐินห้าสิบบาทครับ นางสมรบัวเพียรหนึ่งร้อยบาท
ยืนดีๆยืนดีๆ
อ่ะ อ่าถ้าถ้าประกาศไปจำนวนเงินผิดพลาดก็ขอให้ประกาศไปพันเบิ่งเงินกับผิดถือมันถึงนี่ เอามาเป็นยังครับ บาปมีทุกข์เงินเทมาฟาดแผลคนมาจากคนรับรู้รับทราบแล้วเนาะเอา ทั้งเทียบประกาศที่ผู้ขาก็ขอให้มันนี่สีสุวรรณสีสกุลสุนทรพรวัดเจดีย์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ให้เป็นบาปเป็นกรรมอยู่คือ เอ็มร้อยสิบเป็นของห้าได้กันเรื่องครับพี่น้องฟังรายการตอนนั้นแรกเลยเป็นที่คนเบาเลยหลายครับสาวผู้ไทยกับบ่อทองเมื่อนี้สาวผู้ไทยกับบ่อทองเพิ่นว่าซอยเบาย่ามเศร้าอยู่แล้วผู้ขี่ไล่ๆอยู่
ใส่บาตรเร็ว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 
คนอื่นดีจริงเลย
เร็ว
คือที่ไหน
เออ
ใจ
ไว้พร้อมไว้พร้อม
เออ นั่นแกจะเว้าหยอกหยอกหยอกนั่นนั่นหมดเลย
ไว้ เออ
พี่น้องฟังเสียงกับไม่เห็นตัวจริงแล้วครับสาวผู้ไทยกับบ่อทองฟังกันเดี๋ยวฟังรายการอยู่เลย คนคนขี่ไล่ก็บอกมวนตัวเนาะ ผู้ขาคนคนหน้าตาดีเพิ่นบอกบ่มวนนะบัด มันจะตกขางกันเลย เอาพี่น้องบูชาตามตามกำลังศรัทธาเด้อ โอ้อันซื้อได้เลยเนาะครับนี่เนาะมือนี้เนาะโอ้ยเอา
ไม่ให้เหรอ อ่า ให้ให้เขาให้อยู่แล้ว น้ำมันคนเขาให้อยู่แล้วไปในรถเราไปวิ่งมา โอ้ ใครจะไม่บอก มาไกลขนาดนี้เหรอ ลูกหลานไทยน้ำใจประเสริฐ งามล้ำงามเลิศหาดูได้ยาก ในโลกโลกาแลนา งามหน้างามตา งามกิริยา งามมารยาท งามเชื้องามชาติงามวาสนา งามจิตงามใจงามในศรัทธา เอ้ย มีบิณฑบาต เอาไปต่อยอดกฐิน เอาไปต่อยอดกฐินเขาใส่บาตรมา เพื่อจะได้สร้างถาวรวัตถุ ไว้ในศาสนา พวกตำหมากมาก็มี ตำหมากมาอยากได้คำหมาก ไม่เห็นใจเราเลย ปากเดียว ปากเดียวให้เคี่ยวหมากบ่อยๆมันจะกินข้าวได้บ่ พูดแต่ปากก็แย่ดิ อันนี้ก็ขอร้อง ขอวางแผนเลย ใครอยากได้คำหมากก็ตำใส่ครกใหญ่ๆตำใหญ่ๆปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนมาให้เราเป่าให้เลย เจออย่างนี้พอใช้ได้ จะมาให้เคี้ยวหมากคำแล้วคำเล่าคำแล้วคำเล่าอยู่นั่น ปากเดียวมันเป็นยังไง พูดกับปากเอง พูดกับปากก็กินตำบักหุ่งมาเลย มันเผ็ด ลูกศิษย์ผู้เดิน คุมบาตรมา ไม่ว่ากัน มีอะไรน่ากินน่านั้นแล้วก็เก็บเอาเก็บเอาไว้ใส่บาตรตัวเอง ใช่ เขาไม่ได้บิณฑบาต ท่านยศให้องค์ดู รู้จักปัญญา